เออเออเออ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมัน Wilaimax Channel เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
มีแต่ห้างหน่อยๆเต็ม
คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะไฟสูงค่ะ ไปหากินของสูงสูงเนาะค่ะคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเพราะว่าคลิปที่แล้ววิไลคิดว่ามันจะยาวเกินไปเนาะค่ะพี่น้องจะเบื่ออย่าฝ่าเบื่อวิไลเด้อค่ะพี่น้องค่ะวิไลพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหากินของสูงก็คือว่าหาแง่ไข่มดแดงเนาะค่ะพี่น้องเนาะช่วงนี้น้ำบานเฮาเนาะค่ะมันเป็นช่วงที่แบบว่าอ่ามัน
คุลงเลย
ไข่มดแดงออกประมาณนั้นเนาะพี่น้องค่ะแต่บางหม่องก็อาจจะเลี้ยงเพื่อที่เฮ็ดได้กินตลอดปี แต่ว่าสำหรับตามธรรมชาติเนาะก็หากินตามธรรมชาติไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
สามพี่น้องมาหากินของสูง <laughs> สามสี่พี่น้องมาหากินของสูง ขึ้นก็พอก็ว่า ไปหาแง่ไข่มดแดง <laughs> พอได้กินอยู่ ได้เป็นถ้วยอยู่ถ้วยบักใหญ่ ถ้วยใหญ่วัด <laughs> ต้นเสี้ยวตัวมันมักมี โดนโดนสิออกป้าออกโคกพี่น้องค่ะ มา ก้นแง่กับก้นบ่ได้ก้นแง่แง่แล่นออกคุบบ่ทัน <laughs> อุ้ยหูแง่งามคือหยังบ่อยู่อีกก้นบ่ก้น ก้นแง่สองหูออกหมด ไปแล้วโอบไปแล้วว่าซั่น <laughs> พากันยืนเบิ่งแง่แลนเสย <laughs> หูสุดท้ายนะหูทั้งไงทั้งงามปุยลุยอยู่ อันนี้ อันนั้นน้องสะใภ้เพชรฆาตแง่ไข่มดแดง อันนี้น้องเคยเพชรฆาตก้นแง่ <laughs> อันนั้นน้องสาวแผนกถือคู่ถัง <laughs> พูดไปแล้วแผนกถือคู่ถัง <laughs> น้ำสูเย็นบ่ส่วนน้ำแข็งมาบ่ เศร้าน้ำแล้วหิวน้ำ รถเบนซ์จอดรอ <laughs> นี่แม่อันดอกเลี้ยงเลี้ยงกองเอาเหาะแค่แง่อันนี้หมดมันเอามา
ภาพไป
จ้ะ
ยิงก็อยู่แต่น้ำห้างหมดเลย
พอได้อยู่แม่แม่เป่งขวแม่เป่งวะ นี่พี่น้องคะอันยอดจังสิ ถ้าหลายๆนี่จำได้ได้อีพอพาเก็บกิน พาเก็บไปกินกับป่นกับก้อยแซ่บดี แต่ว่ามันมีไม่เยอะ มีหมองละนิดละน้อยนี่เขาเอิ้นยอด ยอดอีหยังก็อุ้ย ยอดเจียงว่าติ
เสียงพวกหมู่บ้านอื่นเขาคืออีหยัง
บ้าน ผักป่า
ไปทางใดอีกวะนี่
ต้นไม้ต้นไหลกำลังเกิดแตกยอด
สิพาไปทางใดอีกวะนี่ เดี๋ยวแต่ ทางไหนนี่มันมีไข่มันมีห้างหมดแดงบ่
จุดตรงนี้จอดรถกันตรงนี้ห้างมดแดงว่าหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะพากันเดินอ้อมโคกต่อน้องเขยกันเลยว่าเข้าไปในอีกจักหน่อยแน่ว่าซั่นหาเทียมันมีว่าซั่นวิไลก็หิวข้าวแต่ว่าน้องสาวเอาข้าวมาอยู่ค่ะเอากล่องข้าวมาแล้วก็ทอดปลาหมึกมาหิวข้าว <laughs> ออกมาแต่เช้าๆบ่ได้กินข้าวง่ายเนาะค่ะก็เลยพากันอ่าเข้าไปข้างในต่อก็เลยปั่นกินข้าวไปนำนั่งอยู่ท้ายรถไปนำนะคะจริงๆก็บ่ได้ซอยน้องหยังเขาหลายดอกก็มีแต่น้องสะใภ้เป็นคนแย่ไข่มดแดงนั่นมีมีมีแต่น้องสะใภ้เป็นคนถือไม้สาวนะคะวิไลก็ถือเสียมตามแล้วก็อาศัยว่าหาดอกกระจงกระเจียวหาอ่าแง่ก้นหยังไปจังซี่นะคะพี่น้องคะหิวข้าวตายข้าวค่ะพี่น้อง <laughs> บ่ได้สนใจหยังล่ะค่ะเขาบอกว่าเอานี่เขาเอาข้าวมาอยู่เขาเอากล้องข้าวมาแล้วเขาก็ทอดปลาหมึกค่ะพี่น้องค่ะก็พากันเข้าไปค่ะป่าข้างในอีกเพื่อที่จะไปหาอีกค่ะแต่เบิ่งว่าสิได้หลายสิได้หน่อยปานใดเนาะพี่น้องเนาะมาค่ะพี่น้องค่ะเข้าป่ากับวิไลค่ะพี่น้อง
ตอนนี้อะ
เดินไปเดินมาวิไลก็เจอสิ่งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะตอนเป็นเด็กน้อยพี่น้องปองปายหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆเคยได้เก็บมาเล่นมาค่ะบ้านเฮาเอิ้นหมากอีหยังเกาะหมากล่ำตาดำแม่นบ่ฮื้อพี่น้องค่ะอันนั้นเฮ็ดสมัยแต่กี้เฮาเป็นเด็กน้อยเนาะมันเป็นสีสันมันเป็นคืออ่าไข่ขี้เกียจเนาะเพื่อนพี่น้องค่ะวิไลเก็บมาหล่อนตัวน้องดูตะกี้เนาะค่ะตัวว่าเป็นไข่ขี้เกียจแต่ว่าสมัยแต่กี้เป็นเด็กน้อยมันจะเห็นน้ำปลาน้ำหยังสีหลายๆล่ะครับเบิ่งสีสันมันงามดีเคยได้เอามาเล่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าการระแวดระวังอย่างหนึ่งเด็กน้อยค่ะเด็กน้อยถ้าเห็นน่ะเด็กน้อยสิมักเก็บเอามายัดหูจมูกมักอันมาจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะนี่คือของเล่นสมัยเด็กๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนขา วิไลกับยางกับน้องเนาะยางหาแง่ไข่มดแดง ก้นแง่ก้นแง่อยู่สองขุมก้นบ่ได้พี่น้องคะก้นแง่แล้วแง่แล่นออกหู้ ออกหู้เหินมันเนาะออกหู้เหินแง่แล่นออกหู้เหินบ่ได้ก็เลยบ่กล ว่านี่ ยับขึ้นมาอีกหน่อยนึง ยับขึ้นมาจากป่าปุ่นมาทางป่าผีเพราะว่าป่าผีมันสิเป็นต้นไม้ใบเขียวใบหนาแน่จักหน่อยนะคะพี่น้องคะต้นไม้ใบเขียวใบหนาใบใบใบใหญ่ใบเขียวเพราะว่าฟังปุ่นมันสิเป็นต้นไม้เกิดแบบว่าใบไม้เกิดเอ่อ ว่าจะเกิดเนาะ พากันมาหาแง่ไข่มดแดง หากินตามภาษาอ่า วิถีบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะหากินตามวิถีบ้านๆเนาะบ่ได้ เอ่อ แต่ว่าแล้งคักพี่น้องพื้นดินนี่ปกติตรงนี้นะแถวนี้แม่นป่านี่แม่นเมื่อเด้อพี่น้องสิเป็นอ่าป่าดอกกระเจียวเนาะป่าดอกกระเจียวเป็นหยังเขาคนแย่ วิไลกับเดินกับน้องคักแล้วก็เลยบ่เดินก็เลยบอกว่าเออเดินไปซะสูคุ้ม <laughs> วิไลนั่งพักกินข้าวหน่อยนึงแล้วก็นั่งถ่าเขาพูนเขาไปหาแย่ทางพุ่นค่ะพี่น้องคะนี่ละชีวิตบ้านนอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะหากินตามภาษาบ้านนอกไปของไม่ได้ของไม่ได้ซื้อกินเนาะค่ะพี่น้องอะแต่ว่าถ้าไปซื้อกินมันก็อีกอย่างหนึ่งการมาหาการมาหาการมาแย่กินเองมันก็ฟินไปอีกอย่างหนึ่งเนาะคือการไปอยู่คือตอนที่อยู่เยอรมันล่ะเฮ็ดซื้อกินก็ได้แต่ว่าถ้าไปหาเองมันก็มีความฟินความแบบว่ามีความฟินในการหามีความสุขในการหามันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เขากำลังออกมาพากันออกมาแต่เช้าๆตอนนี้ก็ประมาณจะ เก้าโมงได้แล้วค่ะได้เวลาสิเข้าบ้านแล้ว <laughs> นั่งทาเขาตาก็สิรับแล้วค่ะร่มเย็น <laughs> ตากูสิรับกูบางนึงกูนอนกูสิรับแล้ว <laughs> เย็นบ่อยๆ
บ่พอจะข้าง
ฮะมอมี่
บ่
มอมี่กับพากันเมื่อนั่นแหละ
นี่โดนไปข้างไหน
เออไปทางผีก็คนคนละครับไปทางผีก็ก็ก็แก้ไปทางผุนละเอิญใส่ เอาละครับพี่น้องค่ะมื้อนี้กับพาพี่น้องมาหากินของสูงเนาะค่ะเนาะแง่ไข่มดแดง <coughs> มาหาแง่ไข่มดแดง ได้เวลาสิกลับแล้วเอิ้นพ้นละครับตัวบัดนี้ ใส่อบเด้ ซุปเต่าไปทางใดบางหนึ่ง คงป้ามันนี่ติ บ่มีแล้วมันหอนมันนั่นครับ คนก็
วัน
เอิ้นน่ะดนมาเมีย
วัน
นั่นแหละครับพี่น้องคะพาพี่น้องมาหากินไข่มดแดงได้อยู่ได้หลายเติบอยู่ได้หลายเติบน้อยๆ <laughs> หลายเติบน้อยๆขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนมื้อนี้พาพี่น้องปองไปออกโคกออกทงเนาะค่ะพี่น้องคะพอกันไหมเจอกันไหมในคลิปหน้าค่ะ
สำหรับมื้อนี้คลิปนี้วิไลก็ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนเนาะค่ะที่เป็นกำลังใจให้วิไล ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุก subscribe เนาะค่ะพี่น้องเนาะพาพี่น้องเข้าป่าพาพี่น้องหมุนป่าหมุนโคกหมุนโดนล่ะค่ะพี่น้องค่ะวิถีชีวิตบ้านๆตามสไตล์ของวิไลเนาะค่ะพี่น้องเนาะโดนโดนได้ออกมาทงโดนโดนได้ออกมาให้โดนโดนได้ออกมาป่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเนาะจ้ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะเราเจอกันใหม่พอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บ